Wherever you are on this uh, most pleasant evening, there's been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอ นำท่านผู้ชมเข้าสู่
The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
การจำลองการแข่งขันฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
The car parks are full.
คู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์
There's a torrent
ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิด
of humankind making its way from the nearby station,
บ้านรับการมาเยือนของทางด้านปืนใหญ่ อาร์เซนอลแหละครับ
and they expect every seat to be filled.
ก่อนที่จะไป รับชมคลิปการรบกวนเพื่อทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับการแข่งขันจริง
Atmosphere of uh, great expectation and excitement.
ของคู่นี้ครับก็จะเตะกัน
Old Trafford rising to the occasion as only Old Trafford can.
ในคืนวันที่ สิบเจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
Some terrific scenes and a swift end.
เวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับโอ้โหเปิดสนามมาเดือดสุดๆเลยครับมาถึงก็เจอกันไวเลยครับทางด้านแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลครับในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านแมนยูครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะกับอาร์เซนอลอย่างละสองหนครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งหนครับโอ้สถิติสูสีกันมากครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับทั้งสองทีมนี่ก็
If the opposition
มีดวลหน้าเป้าแล้วครับที่เปิดตัวย้ายเข้ามาร่วมทีมใหม่ครับทั้งโยเกเรสแล้วก็เบนจามินเชสโก้ครับซึ่งต่างฝ่ายต่างให้ความสนใจหน้าเป้าของทั้งคู่ครับมาดูว่าวันนี้ใครจะเฉียบขาดเฉียบคมกว่ากันล่ะครับครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยร่วมเล่นครับจะเป็นทางด้าน
There's the whistle. Jim, which of the players best equipped for this game?
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
This guy, Declan Rice, is a player I really rate.
อามัดเดียโร ให้มา
With him, you get exactly
เอโมโม
what it says on the box.
ยกขึ้นหน้ามาเบนจามินเชสโกแล้วซัดตรงนี้โอ้โหเปิดมาได้ลุ้นเลยครับทางด้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ครับ
Clear to make a great save.
โอ้โหได้
Sesko simply didn't do anything wrong.
มีโอกาส ลุ้นขึ้นนำเลยครับเบนจามินเชสโก้ครับ
He was thwarted by brilliance.
นี่ครับสัญชาตญาณกองหน้าเอโมโมหยอดไปให้แล้วโอ้โหหาปวดเล่เลยครับโชคดีที่มันเป็นตรงตัวดาวิดรายาครับโอ้เกือบโดนนำไวครับทางด้านอาร์เซนอลเอโมโมเรนซันมาอูกาเต้อูกาเต้ฝากเข้าในมาบูโน่เฟอร์นันบูโน่เฟอร์นันเดสฝากมาที่อามัดเดียโรอามัดไหลออกซ้ายมาดอกูเชื่อมมาที่อามัดอีกครั้งนะครับแล้วแทงมาดอกูแล้วซัดตามน้ำตรงนี้ <laughs> ยังเซฟเอาไว้ได้โอ้โถบุกหนักใส่จริงครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Sparkling. His reflexes were ultra sharp.
เกือบได้ประตูขึ้นนำจากทางด้านดอกูครับบอลแทงมาให้ของอามัดครับ โอ้เปิดมาดุจริงๆครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอโบโบหยอดเข้าในมา ยังโอ้แล้วเบนจามินเชโก้ตรงนี้โอ้โหจักรยานกาดชนคานครับ โอ้ยังยังขึ้นนำไม่ได้
Zubimendi drives it forward.
มาโหดจริงๆครับ โอ้นี่นะครับสิ่งที่แฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการครับ
Maguire. Amad.
มาเดียโรวนขึ้นกันมา
Ugarte.
อูกาเต้ เชื่อมกันที่โยโร
Yoro. Amad.
อามัด ยกขึ้นหน้ามาตรงนี้เก็บเล่นไม่ได้
Play it through.
คาราฟิรี
He's offering an apology to his teammate.
เล่นกับทางด้านชูบิบิดี้
He's clearly miffed at not being picked out, despite
ชูบิบิดี้ ไปไม่ได้ครับต้องวนขึ้นกันมา
the right run.
กาเบียว มากาเยสยกขึ้นหน้ามา
That's been drilled forward.
โยโรฝากมาที่เฮฟเฟนครับ
It's not going far. Well, Peter, look how far up the fullbacks are getting now.
ดวกู
This is really high.
วนคืนกลับมาตั้งใหม่ที่บาเจเดีย
Constantly after the ball, aren't they? Yeah, I think they're they're weighing up their options to see how long they can sustain this and, and suppress those wide opposition players.
เฮฟเฟ น ยกขึ้น หน้ามาตรง นี้บอลมาลึกมาถึงชาดิบา
Zubimendi.
ชูบิบิดี้ มาตินชูบิบิดี้ครับ ไหลออกขวามาโอเดกา
United applying all the early pressure.
แล้วไม่ผ่านบูโน่เฟอร์
No, it's still early, but they're showing better signs.
นันเดสโดนตัดได้ ตรงนี้เป็นเบนเชตโก้สายมีเติมแล้วแทงมาอย่างสวยครับเมดูดคุณย่าหลุดมาแล้วคุณย่าแล้วปั่นตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำแล้วครับ อุ้มมาจนได้ครับประตูแรกของเมดูดคุณย่าครับ
United take the lead.
โอ้ โหนี่นะครับ เปิดตัวต่อหน้าแฟนๆครับ
Really was a thing of beauty. Curled in.
ต้องชมเบนจามินเชตโก้ด้วยครับแทงให้จังหวะ นี้ครับ
Really hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
ได้นับหนึ่งแล้วครับ บอลหลุดมาของเชตโก้ครับแทงออกซ้ายมา แล้วเมติอุสคุนยาหลุดเดี่ยวมาได้บรรจงปั่นตรงนี้บอลเสียบเสาเข้าไปเลย ต้องชมเชตโก้เลยครับแทงให้ช่องนี้ครับแล้วหลุดเป็นทุ่งเลยครับคุนย่า ขาโยกตัดเข้าในมาแล้วปั่นนิ่มๆที่เสาไกลครับดาวิดลายาก็หมดสิทธิ์เซฟ
So we have our breakthrough. Well, just listen to the reaction. I think you can hear the approval from the support all around the stadium. Odegaard. Rice.
ดีแคนไลท์ครับวน คืนกันมา
Hardly anything between the sides.
บากาเยส เล่นมาที่โอเดกะ
Score is one nil.
ฝากยัดมาตรงกลาง มาติเรดี้แทงให้โยกิเลสโยกิเลสแล้วซัดตรงนี้โอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอาร์เซนอลกลับคืนสู่เกมไวเหมือนกัน
Martinelli. Now shoots
โอ้โหนี่เลยครับ กอง หน้าตัวใหม่ของ
Well, that always looked the likely outcome.
อาร์เซนอลครับ เปิดตัวได้สวย
It's rarely a problem when that much time is afforded in the penalty box.
เหมือนกันเลยครับ
Nobody sensed where the danger was lurking,
โอ้โหต่างฝ่ายต่างไม่ ยอมกันจริงๆ
and the finish was made a lot easier.
ครับคู่นี้ครับ โอ้เมื่อกองหน้าระดับท็อปครับไปอยู่ในพรีเมียร์ลีกครับความมันจึงบังเกิดแบบนี้แหละครับ คู่บอลจากกลางสนามครับโอเดกาดให้มาโยเกเลสฝากฝากแล้วแทงเลยครับตรงนี้หลุดมาแล้วซัดนิ่มๆครับ คู่โยเกเลสครับให้แล้วไปต่อครับหนีทางด้านนะวิแม็กควายได้ครับแล้วซัดไปที่ เสากูแรกครับ
The Gunners grab the equaliser and we're all square.
หนึ่งประตูต่อ หนึ่งครับอาร์เซนอลกลับคืนสู่เกม ไว
Yeah, it's always a dangerous time when you just score.
บอลไหลออกซ้ายมา
You can easily lose focus and then bang, you're take back again.
ดอกู คุณยาเล่นกับทางด้านดอกู <laughs> บอลมันย้อนนิดหนึ่ง ยังได้ที่เอฟเฟน
Tries to locate someone up front.
วางยาวขึ้น หน้ามา รับ เข้าสองสบายนะครับทางด้านดาวิดรายา ซูบิเวนดี้เล่นมาที่โอเดกาด
Guard.
จะฝากมาตรงนี้ใหม่ ผ่านวิแม็กกวาย
Odegaard needed to come up with a better ball. Ah, that just required a bit more oomph to reach its target.
เป็นรถคุณย่าไหลมาตรงกลางบูโน่เฟอร์นันด์
Bruno Fernandes.
คุณย่า
Lovely feet.
โยกเข้าในมานะครับคุณย่า <laughs> สุดท้าย
He just stood firm.
โอเดกาดดักเอาไว้ได้
Odegaard did well to emerge with the ball.
เชดิบา
That's a contest to keep an eye on.
ไหลออกขวามาทิมเบอร์
Forward it goes.
ยกเข้าในมาครับ ตรงนี้
Questions were asked, and he's given the answers.
บูโน่เฟอร์นันเดส ไหลออกซ้ายมาที่เฮฟเฟน <laughs> ต้องเคลียร์ทิ้งเลยครับโดนบีบแบบนี้ มาติเดรี่พักแล้วฝากมาตรงกลาง คาราฟิวดี้โดนอามัดเดียโรตัดได้แล้ว
Wrestle off the ball.
เอโมโมแทงให้เชดโก้หลุดอีกแล้วครับเบนจา
Now,
มินเชดโก้หลุดมารอเป้าแบบนี้ก็สองประตูต่อหนึ่งโอ้โห
chance to play.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทำได้เหมือนกันครับโยเกเรสยิงได้เชดโก้ก็ยิงได้เหมือนกันครับ โอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้ครับในนาทีที่สามสิบสามครับแมนยูหนีห่างอีกครั้งเลยครับ ต้องชมคนจ่ายอย่างเอบูโมด้วยครับแทงลูกนี้ครับ killer pass ครับ โอ้โหนี่ครับดอดตัดได้แล้วแทงมาหลุดเป็นทุ่งครับ เบนจามินเชโก้ได้ล่อเป้าแล้วได้เลือกมุมแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ นี่ครับเอมูโมครับแทงยาวแล้วหลุดมาตั้งแต่กลางสนามครับเบนจามินเชโก้หลุดมาแล้วได้มีเวลาเลือกครับยิงไปที่เสาไกลครับ แซงนำอีกครั้งเลยครับ โอ้โหนี่ครับ วันปล่อยของของทั้งสองทีม
So we have a breakthrough.
ของจริงครับ
How will things develop from here?
โอ้ตัวที่ซื้อมาใหม่มีส่วนร่วมกับทีมทั้งสองทีมเลยครับ
Odegaard loses his balance and loses the ball.
โอเด กาด
Well, that looks a foul.
โดนตัดตรงนี้ผู้ ตัดสินให้ไปลูกได้ฝ่าว
Referee's given it.
ดีแคนไลท์ครับจะเปิดลูกฟรีคิกเข้ามา หยอดมาซากาโมงตั้ง <laughs> ไม่ผ่านอูกาเต้เคลียร์ขึ้นหน้ามา ชาดิบา ฝากมาที่บุโยซากามาติโอเดกา
Odegaard.
ฝากให้โยเกเรสพลิกพลิกแล้วติดนวีแม็กกวาย
Trying to hook it away.
เชโก้โมงตั้งมาแล้วเอบูโมเอบูโมมีความไวครับ <laughs> หนีคาราฟิอรี่ได้ เอบูโม
Oh, real danger here.
มีความแข็งแกร่งครับตรงนี้กระชากมาแล้วยกเข้าในติดคาราฟิอรี่ได้เป็นลูกเตะมุม
He's got away. Behind for a corner kick.
อันตรายจริงๆครับคู่ซ้ายขวาแล้วก็กองหน้าของแมนยูฤดูกาลนี้ เอบูโมเปิดมาตรงกลางแล้วขุนยาได้ควิดตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบอุประตูที่สามยังไม่มาครับ
Could so easily have been different.
อุเปิด มาตรงนี้ได้ขึ้นคน
A more than decent attempt, Peter.
เดียวเน่งๆแล้วครับ โอ้โห ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับมันจริงๆครับคู่นี้ กดไลค์กันเข้ามารัวๆครับเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมแหละครับ ทิมเบอร์ ผาขึ้นมาฝากมาที่ซาก้าตรงนี้ไปปล่อยบอลติดทางด้านเฮฟเฟน บาเยนเดีย วางบอมยาวขึ้นมา บูโน่เก็บได้ให้มาที่อามัดเดียโร ฝากมาที่เอบูโม เบนจามินเชโก
Sesko has made his mark on this game.
จะย้อนให้เอบูโมแล้วสุดท้ายเป็นบอลของอาร์เซนอล
Zubimendi.
ชูบิเบดี้ ฝากมาตรงกลาง
Into overtime.
โอเดกา เล่นมาที่โยเกเรส
Saka.
ให้มาบูโยซาก้ายกเข้าในตรงนี้ลึกมาถึงบาเยนเดียนะครับ
Bayindir catches it safely.
แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
Football, three goals, and separate.
เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำอาร์เซนอลไปก่อนสอง
It's a very hard one to call, Peter, isn't it?
ประตูต่อหนึ่ง
I mean,
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ กันยังไงก็ฝากกดไลค์กด
from what we've seen
ติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
so far, both sides have provided ample evidence they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
ครับ ผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่น
that the next one
ครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน
will be pretty crucial. So it's going to be interesting to see how the teams come out for the period.
อาร์เซนอลครับชุด สีน้ำเงินดำจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
Yeah, well, we've got plenty to go first half, Peter, and it's a fragile lead that could quite easily change hands in, in a second.
บอลบอ มยาวมา ตรงนี้ไม่ ผ่านแม็กไกว
If you like the football unpredictable, you're at the right match.
เอาแล้ว บอลมาเข้าทาง
The Red Devils leading by one in a finely poised game.
บู โน่เฟอร์นันเดสหยอด ขึ้นหน้ามาแล้วเชดโก้จะวิ่งตรงนี้ดีแคนไลท์ยังดักเอาไว้ได้
Could go either way.
รายาไหลออกขวามา
Has already resumed here.
ซาก้า เล่นมาที่ชูบิเบนดี้
Zubimendi.
ชูบิเบนดี้นี่ก็ เป็นอีกหนึ่งคนที่ซื้อเข้ามาแล้วเล่นได้เนียนกริบจริงๆครับทางด้าน
Zubimendi goes looking. Bruno Fernandes.
เป็นกองกลางตัวรับครับ
Bruno Fernandes plays it forward.
เอโบโมฝากมาเชโกจับบอลยาวตรงนี้ไม่ผ่านดิแคไลท์
Good Turkey's Timber.
บริการไหลออกซ้ายมา
Calafiori.
คาราฟิวดี้
Martinelli.
คาราฟิวดี้
Well, they've seen lots of the ball.
วนกลับมาตั้ง ที่กาเบรียลบากาเยสยกขึ้นหน้ามา
Go for it a bit, a bit of creativity and adventure.
ไม่ถึงโอเด กาเลยครับบูโน่เก็บได้
He's got rid of that. Yeah, just noticing now about that defensive line and how much it's dropping is.
อามัดยกมาเบนจามินเช โก้พักพักแล้วซัดตรงนี้ <laughs> เข้าข้างตะข่ายครับ
Oh, he's managed to get it all wrong.
ประตูที่สามยังไม่มา
Sesko certainly did his part with a lovely pass, and unfortunately the loveliness ceased there.
อู ดู บอลหยอดเข้าไปของอามัดเดียโร่ครับ แล้วดูจังหวะเอาบอลลงอย่างเนียนครับซัดด้วยขวาบอลมันเข้าข้างตะข่าย กาเบรียลบากาเยสไหลออกซ้ายมาคาราฟิวดี้บอมยาวมาเลย
Calafiori. Crossfield, changing the point of attack.
ครับ ดอกูหม่งตั้งมายังมาเข้าทางชูบิเมดี้ มาติเดรี่ มาติเดรี่โยกแล้วฝากเข้าในมาโยเกเรสพลิกพลิกแล้วหาเหลี่ยมตรงนี้โอ้โห ยังโชว์ super save เอาไว้ได้ครับเบนเดีย
Real class. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
โอ้โหเนี่ยครับ จังหวะพลิก ของโยเกเรสน่า กลัวจริงๆครับ ดูครับมาติเดรี่ให้ให้แล้วแต่งหนีแม็กควายแล้วซัดเลยครับ อย่างได้ลุ้นจากลูกเตะมุมครับอาร์เซนอล โอเดกาดโยดมาที่เสาไกลดอกูดักเอาไว้ได้ แล้วแมนยูจะสวนแล้วครับ เชดโก้ไหลออกซ้ายมา ดอกู ดอกูพาขึ้นหน้ามาเองตรงนี้
Towards the flank.
วนกลับมาตั้งที่คุณย่า ไปดุดคุณย่า ไปไม่ได้ก็ไม่เร่งครับโยกเข้าในมา
Bruno Fernandes.
บูโน่ไหลมาอามัดเดียโรแล้วจะปั่นตรงนี้ติด เอบูโม <laughs> โดนชูบิบิดี้ตัดได้แล้วจะสวนของอาร์เซนอล
Martinelli
มาติเด รี
set up one goal so far.
่ ดึงจังหวะรอไม่เร่งครับ กาเบรียลมากาเยส วางบอมยาวมาโยเกเรสตั้งมาตรงนี้
Well, that's where he wants it. Bruno Fernandes gets it back.
ไม่ผ่านบู โน่ เข้าทางอูกาเต้ไหลออกขวามา
Yoro.
โยโร
Talk about singling someone out.
อามัดเดียโร
His stealth has been compromised because of his goal, and his freedom from here looks as if it could get a little tighter.
ให้มาเอบู โม <laughs> จะตักเข้าใน ตรงนี้ก็ไม่ถึงเบนจามินเชด โก้
Gabriel. Calafiori.
คาราฟิรีบอมยาวมาโยเกเรสหม่งต่อมาตรงนี้ <laughs> โยโรดักเอาไว้ได้ครับ
Arsenal are definitely going about this the right way. There's not too much subtlety or sophistication About this, it really is a question of needs must. Spot on here.
เชดิบา เล่นมาที่กาเบียล ฝากมาตั้งที่ชดิบา
Saliba. It's being played forward.
ลองโยนยาวบ้างครับตรงนี้ ชาก้าเก็บเล่นไม่ได้
Saka really got caught in the trap there,
ตัวกูฝากเข้าใน หมาวิแบ็กไกว
and he just couldn't get out.
อามัดเดียโรย้อนขึ้นกลับมาโยโร
Tries to get it forward quickly.
แทงออก ขวามาครับเอบูโม เอบูโม
Ahmad.
แทงให้อามัดเดียโรแล้วไหลต่อออก
He's got options out wide.
ขวามาสวยที่เอบูโมแล้วยกมาตรงนี้เชดโก้ขึ้น <laughs> ยังตั้งได้ที่อามัดเดียโรฝากประตูกลาง อูโนเฟอร์นาลองซัดไกลยังตรงตัวดาบิดรายา
And that would have won it. Bruno Fernandes really did let them off the hook. They could have wrapped it all up.
ซาก้าครับฝากมาที่โยกิเรส
Odegaard.
มาติโนเดกะ
Ugarte tries to win it back.
ไม่ผ่านได้อูกาเต้
Bayindir sends that a long way. Just brushed off the ball there.
เชดิบะ กาเบียลมากาเยส
Zubimendi.
ย้อนขึ้นกลับมาเชดิบะ ฝากมาตั้งที่กาเบียล ไหลออกซ้ายมาให้คาราฟิรียกขึ้นหน้ามา
Calafiori. Calafiori plays it forward.
แม็กควายหม่งย้อนกลับมาแล้วมาติเดอรี่ดักได้ตรงนี้ซาก้าไหลเร็วมาโยเกเรสพลิกพลิกแล้วลงซัดไก่ก็ รับสบายครับทางด้านบาเยนเดีย
Was extremely good focus from the keeper, and it could turn out to be quite a significant moment.
บูโน่เฟอร์นันย้อนขึ้นกลับมาเฮเฟ น
Final five minutes.
แทงออกซ้ายมา ดอกู
Almost there, and the player can feel it.
ฝากมาตรงกลางที่เชด โก้เชดโก้แต่งแต่งแล้วซัดตรงนี้ยังเบา เกินไปเลยครับ
Well, I suppose it wasn't the worst attempt if you consider how far out it was.
ดาวิดลายาก็หัวตูมเดียวขึ้นมา บูโน่เฟอร์นันเดสไหลมา ดอกู ดอกู แล้วพากระชากมาตรงนี้ ทิมเบอร์ประคองอยู่แล้ววนมาชาริบายังเคลียร์ไม่ได้
Beautifully done.
บูโน่บูโน่โอ้โหแต่งหลอกได้สวยแล้วมาที่เชดโกซัดตรงนี้มันตรงตัวดาวิดรายาครับ แล้ว เรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ
It was a great
เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ครับเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไปได้สองประตูต่อหนึ่ง
Your thoughts on Manchester United certainly produced a, a lovely blend of flair and industry to earn a result that was fully merited for me.
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ และก่อนที่จะ จาก ลาไปในวันนี้ ผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วง ท้ายวิดีโอ
So many thanks to Jim Beglin.
ยังไงก็ฝากเพื่อนช่วย
That's all we have time for.
กันอุดหนุนแล้ว ก็สนับสนุนด้วยนะครับผม
Good evening to you.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ